สวัสดีครับ จะมารีวิวรถเก๋งราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นเชฟออปต้านะครับ เกียร์ธรรมดา เล่มเอกสารครบภาษีพรบหกสิบแปดนะครับผม ให้ดูรอบคันนะครับ สีคันนี้ก็ยังโอเคนะครับ ไม่น่าเกลียดก็จะมีตำหนิบ้างตรงฝากระโปรงนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับผม นะครับ รอบข้างนะครับ แล้วก็จะมีพลาสติกตรงเสาประตูนะครับ ที่มันแตกนะครับ เปลี่ยนได้หลักร้อยนะครับผม คันนี้เป็นกุญแจนะครับ รีโมทเซ็นทรัลล็อกนะครับ ล็อกรถปลดล็อกรถ เปิดฝากระโปรงท้ายใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในนะครับ ภายในก็ประมาณนี้ครับ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ ยังสวยๆนะครับ คอนโซลยังสวยๆนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลนะครับ แอร์เย็นนะครับผมคันนี้ เดี๋ยวจะติดเครื่องให้ฟังนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับผมคันนี้ รอบเครื่องนิ่งๆนะครับ ไม่สวิงไม่สั่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ แผงประตูนะครับ สวยๆนะครับ กระจกใช้งานได้ปกตินะครับ ขึ้นลงได้ปกตินะครับผม รอบคันนะครับ เดี๋ยวให้ดูเบาะหลังนะครับ เบาะหลังก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับผม ด้านท้ายรถนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะมีฝาครอบครอบล้อนะครับ ที่มันหายไปข้างหนึ่งนะครับ เบิกได้ชิ้นหลักร้อยนะครับ ไม่แพงนะครับ ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจโทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ เก้า หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะครับ มาดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับผมมีบริการจัดส่งให้นะครับผมใกล้ไกล โทรมาสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ